เบิ่งพี่น้อง เบิ่งครับผมนี่ กุ้งเป็นกุ้งพี่น้องอุ้ยแสดงว่ากุ้งเพิ่นอยู่เลิกพี่น้อง กุ้งเพิ่นยับลงเลิกมันหนาวครับผมใส่เลิกจึงถือกพี่น้องใส่ตึงบ่ถือกเด้อพี่น้อง โอ้ยครับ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 ผมปูด ติดโด่งๆเด้งๆเลยพี่น้องครับ สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็มาพบมาพอมาเจอมาเจอกับบ่าวโซนอีกคือเก่าครับผมในวันที่สามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผมมื้อนี้ก็บ่าวโซนก็สิพามายามตุ่มกุ้งครับผมบ่ฮู้ว่าสิมาหรือบ่มาดอกพี่น้อง ไม้พิกัดเฮากับน้ำน้องสาครับผมไปครับผมไปตามหลุนตามชมน้ำหลุมน้ำล้านครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงปาเอาอาว่าบ่าวโซนสิมีโตให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาเบิ่งบ่ครับมื้อนี้ครับผมไปครับผม มาครับผม ใส่ไปเลือกเติบอยู่ครับผม มาลุ้นลังนี่ครับผม สิมีโตหรือบ่ บ่าวโซนก็บ่ได้ใส่ลายมือแหละครับผม สาวมาเลยพี่น้องโอ้มีโตอยู่หลังมุงก็มีครับผมนี่ โตกุ้งครับผมแต่ว่าโตอยู่ในมุงสิมีอยู่บ่เนาะเพิ่นนี่พี่น้อง มึงครับผม ฟังเสียงคันมีเพิ่นสิเต้น อืมมีบ่หลายพี่น้อง มีโตอยู่ครับผม นี่ครับผม ทุลักทุเลในเด้อมาผู้เดียวครับพี่น้องนี่ มีโตแน่อยู่ครับผม ปูตัวหนึ่ง กับกุ้งครับผม ไปครับผมไปตามหลุนตามชมลูกหลานต่อครับผมมาครับผมมาหลุนลังนี้ต่อครับผม สิมีโตหรือบ่พี่น้อง มีโตบ่เนาะ อืม มีอยู่ครับผมแต่เป็นโตหน่อยพี่น้อง บ่หลายครับผมหลังนี้ ไปครับผมไปตามหลุนตามชมน้ำกันต่อครับพี่น้อง มาครับผม มาหลุนมาชมหลังนี้ครับผม สิมีโตให้พี่ให้น้องเบิ่งบ่ ทุลักทุเลเนี่ยครับผม มาผู้เดียว นี่ครับผม พี่โตอยู่พี่น้อง โอ้กุ้งตัวใหญ่ครับผม ไม้นี่ นี่ครับผมนี่ มีโตอยู่ โตกุ้งครับผม มีโตกุ้งอยู่ครับผมไม้นี่ครับผม ไปครับผมไปตามหลุนตามช่วงน้องหลุนน้ำร้านต่อครับพี่น้อง มาครับผมมาหลุนเบื้องล่างนี่พี่น้อง ว่าสิได้โตหรือบ่ หมุนเข้ามาใส่เลยครับผม สุลักทุเลเนี่ยพี่น้อง มีโตบ่เนาะ โอ้พี่น้อง ปลาครับผม หลังนี้ถือเป็นปลาครับพี่น้อง มีแต่ปลาครับผม ปลาซิว หลังนี้ครับผม ไปครับผมไปตามหลุมตามชมน้ำหลุมน้ำร้านต่อครับพี่น้อง มาครับผมมาลุ้นมาชมกันต่อ เป็นจะได้นอดหลังนี้ครับผม มีตัวบ่เนาะพี่น้อง ฟังเสียงครับผม โอ้บ่มีตัวเลยครับผม มีแต่ว่าบ่หลายพี่น้อง อืมครับผม มีโตอยู่ ปลาปลายครับผมบ่หลาย ไปครับผมไปลุ้นไปชมกันต่อ มาลุ้นกันต่อครับผม หลังนี้บ่าวโซนโยงไว้เลยครับผม เห็นแบบยกย่อเลยครับผม อืดขึ้นมาครับผม สิมีโตหรือบ่ ปอด แสดงว่ากุ้งเพิ่นอยู่เลิกพี่น้อง เบิ่งครับผม อุ้ยพูดเต้นโด่งๆโด่งๆเลยพี่น้อง เห็นบ่น้อพี่น้องพูด หลังนี้ครับผมเฮ้ย เบิ่งครับผมเดี๋ยวบ่าวโซนสิ ฮุบให้พี่ให้น้องเบิ่ง ขอโทษกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ทุลักทุเลเนี่ยครับผม เดี๋ยวครับผม ปาด เบิ่งพี่น้อง เบิ่งครับผมนี่ กุ้งเป็นกุ้งพี่น้องอุ้ยแสดงว่ากุ้งเพิ่นอยู่เลิกพี่น้อง กุ้งเพิ่นยับลงเลิกมันหนาวครับผมใส่เลิกจึงถือกพี่น้องใส่ตึงบ่ถือกเด้อพี่น้อง โอ้ยครับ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 ผมปุด ติดโด่งๆดีๆเลยพี่น้องคักหลายครับผม ไปครับผมไปตามรุ่นตามช่วงน้ำกันน้ำโตต่อครับผม มาครับผม มาลุ้นเบื้องล่างนี่พี่น้อง บ่าวโซนก็สิแก่ก่อนครับผม สิมีโตให้พี่ให้น้องเข้าเบิ่งหรือบ่ มีโตบ่เนาะพี่น้อง หืมมีเสียงเต้นอยู่พี่น้อง ตับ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 อยู่ แต่ว่าก็บ่หลายครับผม ก็ถืออยู่ อืม มึงครับผมทุลักทุเลเนี่ยเด้อนี่ โตกุ้งครับผม มีโตอยู่พี่น้องแต่ว่าโตบ่ใหญ่พี่น้อง แต่ว่าก็มีครับผม ไปครับผมไปตามหลุนตามชมกันต่อครับผม มาครับผม มาหลุนเบื้องล่างนี่พี่น้อง สิมีโตหรือบ่ ล่างนี่ก็ใส่จมครับผม อืม ที่นี่แน่มีปูแล้วพี่น้อง เห็นปูแล้วแต่ว่ากุ้งสิมีหรือบ่ อือ มีเต้นอยู่ครับผม กุ้งก็มีเต้นอยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่หลายครับผม อืมครับผม มีเต้นอยู่แต่ว่าบ่หลายครับผม กับปูครับพี่น้องไปครับผมไปตามหลุนตามชมน้ำลูกน้ำร้านต่อครับผม มาครับผมมาหลุนเบื้องล่างนี่พี่น้อง เดี๋ยวบาโซนก็ขออนุญาต เกี่ยมัดก่อนพี่น้องอึ๊บอึ๊บ หลุนเบื้องล่างนี่สิมีโตหรือบ่ หลุนน้ำกันครับผม อืมมีเสียงเต้นอยู่พี่น้อง มีโตอยู่ครับผมเต้นอยู่ ตุบๆอยู่ครับผม อืม มีโตอยู่ครับผม หลังนี้ก็ได้ ไปครับผมไปตามหลุนตามช่วงน้ำกันโตครับผม มามาหลุนเบื้องล่างนี่ครับผม หลังนี้สิมีโตหรือบ่พี่น้อง ปืด อู้ เต้นอยู่ครับผมพูด มีโตอยู่พี่น้องเต้นอยู่เต้นอยู่เฮ้ย คักคักคักครับผมหลังนี่ มีโตอยู่ มึงพี่น้องพูด ถือว่าอะไรอยู่ครับผม มีโตอยู่ครับผมพี่น้องหลังนี้ครับผม ไปครับผมไปลุ้นไปชมหลังต่อไปครับพี่น้อง ผลงานมื้อนี้ครับผม กุ้งเป็นกุ้งพี่น้อง ทั้งกุ้งทั้งปูครับผม วันนี้บ่าวโช่นก็ขอฝากช่องบ่าวโช่น Channel นะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผมเป็นกำลังแรงใจบ่าวโช่นในคลิปต่อไปวันนี้บ่าวโช่นขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ